เอา
โอ้ย
เกียรติ
ว้าย
เอาอีนี่หน่อยเอา
เอา
อีหลา
เอาหลานเจ้าขึ้นมาแม่น
มันคือมึนแท้เดี๋ยวนี้
ปาดหลานตัวข่อยนักเลงคืออย่างนี้นะ
เว้ย
ว่ายังเก่ง
ดวงแก้ว
ดวง
เอามันเครียดให้ไผก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ย
มันเก่งได้ผู้ใดล่ะ
ตานี่ได้ไปหาเรียนใส่ไอ้อย่าสไปซ่าลูกหลานคอยเด้อแล้วก็เป็นจังซี่ล่ะคอยใส่หนีเจ้าเรียบร้อยคอยกสิฟ้าวขึ้นเมื่อบาน
อันอย่าส่งเปล่าส่งฟังคือหลายให้คอยถามจักคว่ำเน่หลานสาวเจ้าน่ะคนใดล่ะซื้อไว้อีนางดวงใจนั่นนะ
นี่อีนางดวงใจ
สวัสดีจ้า
อีนางดวงแก้ว
มึนได้หน่อยนี่
ลูกคมสันกับง่ามตาอันนี้อีนางดวงเลือไทยลูกอีนางแหวว
อันนี้ดวงไฟอันนั้นดวงยี่เกิ้งค่ะ
ยาสลอไม่ได้ถาม
ทนายเทวิน
อันคือจังสี่ดอกกอสิได้ถามหานั่นลูกไส้คอยมันมักหลานสาวเจ้าจักว่ามันไปลักจีบกันแต่ปางใดกันยัง
มักจังไดหลานข่อยว่าท่านใหญ่อยู่
ลูกไส้ใส่คนไหน
ลาลาโซ่ตัวจักหน่อยนี่นี่นี่
สวัสดีครับแม่
น้องพุ่มลูกไส้คอยรอบ่
รออยู่ดอก
ครับผม
แต่ว่าย่านขี่ทีคือพอมึงไหมล่ะ
ว้าย ขั้นบ่ขี่ทีนี่มันบ่รวยแล้วก็บ่มีเงินให้หมู่เจ้ายืมเด้อสิบอกให้
อุ้ยสัมพ่อละเนาะตอนคอยเป็นหนีเจ้ามันเว้าใหญ่เว้าโตบัดย่ามจังสี่ซะมาเว้าอ่อนเว้าหวานเทแม่กำนัน
โอ้ยเนาะขั้นเบาบ่ดีเพิ่นสิมักโตเลยเนาะ
บ่มักเด้อหลานข่อย อันหลานสาวข่อยมันมักผู้บ่าวบ่ทันได้เป็นตัว
เอา
แม่นบ่อีหล่า
มาก
ไว้
อันนี้ก็ได้
เป็นอยู่ละ
มึงจะใส่ไม่ใหญ่หูนะว่ามึงกับเขาไปนัดกันแกนั่นนัดกันแกนี่ไม่ใหญ่เอาแท้
อ๋อบ่เคยไปดอกไม่ใหญ่
ระวังไว้โลด
บ่ทันละจะยาย
บ่ทันอีหยัง
บ่ทัน
เวลาเอื่อยดวงใจสิไปหาไอ้ภูมิย่ำใดก็เอาอีหล่าไปน้ำซูมือเลยจ้ะยายจ๋า
เอาแล้ว
ไปดูปะนั่นน่ะ
ปบเริ่มเบาไปทีไปทั่ว
แถมร้อยหอมแก้มกันพร้อมได้จ้ะยาย
ว้ายจังได๋มาข่อยขายหน้าเขาบัดนี้
อีไหมคัก
ขายหน้าขายตาเออเถอะ
ยายจ๋า
อีหยัง
ดวงแก้วก็อยากมีผู้บ่าวคือพี่ดวงใจ
เว้ย
แต่ว่าตอนนี้น่ะยังบ่มีผู้ใดมาจีบเลยจ้ะยายจ๋า
โอ้ ยบ่ให้เมียเนาะผู้บ่าวมันเป็นจังไดก่อนเดี๋ยวนี้
บ่มีน่ะมันดีแล้วตัวทอเขียดนี่สิมีผู้บ่าวจังใด
ไม่ใช่โตทอสั่งไม่ใช่ยังมีได้
ยังมักบ่าว
ตากะเท่าเท่า
เอาเท่ามันก็จะกูเอาไปทิ่มสมองมันก็จะได้เท่าอยู่นี่ตัว
ฉีดโบท็อกจนสิยิ้มบ่ได้แล้ว
ว้ายหลานจะมาปากเป็นไทวินนี่
ยายจ๋าตอนนี้น่ะลาน่ะกำลังมักไอหนึ่งจ้ะยาย
มักผู้ใดล่ะบัดนี้
ถ้าเฮียนนั่นแหละจ้ะยาย
ไอ้อีกหัวยังดอกเนี่ยว่ากันนั่น
เอามักบ่าวจังได๋จะไปแล่นขาเพิ่นอยู่หั่นโอ้ยเจินบ่จักอีหยังมาไปเท่าสามว่าเมื่อไปอยากอายคน
มาบอก
เดี๋ยวเอาจังซี่
มักไอ้
จังได้จังไดเฮาก็สิได้เป็นดองกันอยู่แล้วข่อยว่ามื้อนี้กินข้าวแรงแล้วจังเมื่อเนาะ
บ่ยากบ่ยาก
ข่อยสิต้มไก่สู้กิน
ทุกข่อยอิ่มมาแล้ว
ลายุเขา
นั่น หลานหมูเจ้าหิวเข่าวอยู่
อยู่เฮือนมึงคือบ่กิน
ละ เอาจังสี่ไปจัดการต้มไก่จัก
เข้าบ้าน
มันอายคนหลานแต่ละคน
หาโตนะไป
น้อยๆ
สุพอจำน้องแม่จำเนียนกิน
ถ้ารุ่นเอาไปน้ำหลายๆเด้อหลานจะเอามาแค่3 คน โพดซะ
ขาดเนี่ยไม่เบิดพอก็
อันนั้นแล้วก็ประกาศจะบาทนะคะอาจารย์ขาเพิ่นบอกว่ากระเป๋านี่สำคัญบาสันว่า กระเป๋าหิ้วเลขสีน้ำตาลลายมิกกี้เมาส์ในกระเป๋ามีของสำคัญมากกรุณาส่งขึ้นด้วยนะคะให้ไปส่งขึ้นใส่เนาะค่ะเขียนมากคือบ่เขียนรายละเอียดเนาะบาทนี้ ส่งขึ้นหนาเวทีนะคะเด้อเอามาส่งขึ้นหนาเวทีก็ได้นะคะกระเป๋าสีน้ำตาลมีมิกกี้เมาส์น้ำนะคะขอความกรุณานะคะเอามาส่งขึ้นหนาเวทีก็ได้เด้อค่ะเด้อเอายาวบัดนี้ค่ะ
สงสัยมิกกี้เมาส์สิเสีย
<laughs> เอามาฟังก่อนลำมวนจากพระเอกหนุ่มสุดฮอตพี่ออสบุญชลินค่ะเอานี่ดิ นี่เดได้แล้วกระเป๋ามาแล้วนะ
กระเป๋ามาแล้วเหลือโทรศัพท์ได้บาทเนี่ย เจ้าสาวงานนี้หูบอกว่ามีผู้บ่าวมาเจ็บในวงเล็บเจ็บตรงที่หัวใจ ไม่ต้องบอกน่าจะรู้ว่าเขาคือใครเคยลึกซึ้งกันแค่ไหนใครตอบไม่ได้ นอกจากเจ้าสาวสำคัญลาวพุ่งเข้าแทงใจอายขึ้นสองหอมันเจ็บหลายเพราะแต่อายหูข่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวคนเคยรู้ใจอยู่ในอ้อมกอดเจ้าบ่าวส่วนอายคนหักเฝ้าต้องอยู่อย่างทรมานขอบคุณครับ
เอาไปมาพากันเองซ้ำบัดนี้เอา
เบิดแท่งตานคิดนอนคำหวานหวานข้างอดีตก่อนเก่าน้ำตาเฮามาไล่พาแขนยำฝ่าแอบพาพังเกือบเป็นอย่างใจอยู่บ่มีไหวเจ้าแต่งไปหูว่าพระเอนอนเจ็บพางตั้งแต่อ่อนคือปากก่อนละเบินไตเจ้ารอเบิดทั้งสิพอน้องนำบ่ลวง คนรักเคยควงตำแหน่งเจ้าสาวในฝันมาแต่สายสัมพันธ์กลางฝันข้างโคกแล้วหนอน้องแต่งงานไปอำลารักเราเข้า สดอายบ่ตายดอกหนอแต่เจ็บหู บ่จนทนบ่ได้ ซ้ำน้ำให้ตามหัวคิ้วซ้ำน้ำละให้ตามหัวคิ้วใจเบวเลือดย้อยไหลบาคือกับน้ำตาไอ้ลังให้เจ้าวันเขาสู่พิธีให้แฟนพี่มีความสุขสันต์มือนี้มันสิ้นหวังลงแล้วคนสิ้นแววเบิดหวังนั่งทอ มันเจ็บแน่นอนหัวใจ